สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นการตอบคำถามจากทางบ้านนะคะ ในกรณีที่ฝ่ายชายอายุ ห้าสิบสี่ ปี เคยมีบุตรมาแล้วนะคะ สอง คน แล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยอายุ สี่สิบ ปี เคยมีบุตรมาแล้ว แล้วก็ทำหมันไปแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะมีบุตรได้หรือเปล่านะคะ กรณีนี้ก็จะต้องตอบว่ายังสามารถมีได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่สามารถมีได้โดยวิธีธรรมชาติเนาะอาจจะต้องเข้ามาปรึกษาหมอนะคะ กรณีที่ยังอยากจะมีโดยธรรมชาติเองเนี่ยก็อาจจะมีวิธีที่สามารถทำได้ก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะต้องไปผ่าตัดแก้หมันนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากประเมินจากอายุของฝ่ายหญิงแล้วเนี่ยหมออาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำวิธีนี้เท่าไหร่เนาะเพราะว่าการผ่าตัดแก้หมันเนี่ยโอกาสสำเร็จของการมีบุตรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอายุของฝ่ายหญิงเป็นหลักด้วย แล้วก็อาจจะต้องประเมินในเรื่องของคุณภาพของน้ำเชื้อของฝ่ายชายด้วยนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่อาจจะแนะนำมากกว่านะคะ ก็คือการทำเด็กหลอดแก้วหรือว่าการทำการปฏิสนธินอกร่างกายหรือว่า ไอ วี เอฟ อิกซี่ นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ท่อนำไข่แล้ว ถึงแม้เราจะทำหมันไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็อาจจะต้องเข้ามานะคะ เพื่อที่จะมาประเมินก่อนซิว่าตอนนี้เนี่ยฮอร์โมนการทำงานของรังไข่เราเนี่ยยังเหลือไข่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดเรายังเหลือไข่อยู่ในปริมาตรที่โอเคเลยจำนวนดีคุณภาพยังพอไหวนะคะ ร่วมกับการตรวจประเมินน้ำเชื้อหรือน้ำอสุจิของคุณผู้ชายนะคะ ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่มีคุณภาพที่เหมาะสมไหมนะคะถ้าทั้งสองอย่างเนี่ยดูดีหมอก็คิดว่าทางเลือกที่เหมาะสมเนี่ยก็น่าจะเป็นการปฏิสนธินอกร่างกายหรือว่าการทำ ไอ วี เอฟ อิกซี่ ก็สามารถที่จะทำให้คู่สมรสท่านนี้เนี่ยมีบุตรได้ค่ะ